ราคาแบบว่าราคา
ไม่แต่อย่าลืมคนไม่มีรถมันก็ดี
เออ
เราเออเราเคยเจอรถจี๊ดๆมาแล้วไง
พูดไปแล้วเราพูดไปแล้ว
รถมันดีจัดรถมันดีจัด
ไม่คนในเมืองพูดเองพี่เนี่ยไม่ใช่เราพูด
แก๊งปลอมตัวปลอมเสียงตีประชาชนเออเฮียแก๊งปลอมตัวปลอมเสียงตีพวกกู
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับส่วนต่างราคาเท่าไหร่ครับพี่
สุลต่านเหรอครับ
ใช่ครับส่วนต่างราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ปกติซื้อเท่าไหร่ครับเนี่ยผมผมเพิ่งมาเหมือนกัน
เอาปกติผมรับมาสองแสนห้าครับ
สองแสนห้าหรอพี่
ใช่ครับ
เสียงพี่คุ้นๆนะใครวะเนี่ย
ห้าแสน
ไม่
ครับพี่พี่ขายไหมครับ
แต่รถแต่รถก็ช้า
ขายขายครับพี่ขายอยู่ครับขายแต่ผมอยู่บนเกาะเลยพี่พี่รีบหรือเปล่าครับ
อ่าก็ไม่ไม่ได้รีบแต่ก็อยากอยากได้อยู่ครับ
เอ้ยแป๊บนึง
เออได้เดี๋ยวผมเอาไปให้เลยก็ได้แต่แต่ผมเอ้ยต้องรอนะผมทำเสร็จก่อนนะผมไม่มีเรือผมติดเรือเข้ามาพี่
ได้ได้ครับพี่ชายงั้นงั้นพี่ชายโทรหาผมนะครับ
ได้ครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยส่วนต่างเขาขายสองแสนห้าเอง
สองแสนห้า
เออราคาเท่าไหร่วะ
แต่ถ้ามีอีกอย่างพี่ไม่อยากให้มันปลอมตัวพี่ต้องไปบอกสภาป่ะว่ามีเรื่องกับมันไม่งั้นมันก็ปลอมตัวได้ปะ
น่าคิด
อย่างน้อยสมมติว่าถ้ามันจะไปแอบฟาร์มมันก็ต้องใส่สูตรฟาร์มอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปหาสภาดีกว่า
ตรงเงี้ยผมว่าจะหาไปไม่เจอหรอกเพราะเราไม่รู้เป็นใครด้วยไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักอะไรเลย
เออบีบจมูก
อีกเยอะป่ะ
ปลอมเสียงดิ
อ๋อพันหนึ่งอ่ะโดยประมาณ
เฮียตอนตอนมาตีเรามันเอาเราหมดเลยดิแหละเสือกเฮียเสือกจับพวกกูสเปรย์เลยโอ้โหบึ้ม
ครบทุกคนอ่ะที่เห็นเกือบเกือบครบทุกคนหรอ
บอกเลยว่าบึ้ม
เปียบเปียบ
เอามันหายได้ไหม
ได้
บูบูปิ้นติดร้อยป่ะเบะ
บูปินติดไม่ร้อยครับห้าสิบ
ห้าสิบครับ
เอ้ยกูตีไปตั้งห้าที
เออพี่กดไปสิบสอง
พี่แสดง
ไอ้คุณไหนๆก็รู้ว่าผมหมดแล้วขอตังค์ดิถูกไหมล่ะไหนๆก็รู้ว่าผมเจ็บอะ
พี่เสื้อแดงอะครับ
งั้นขอขอตังค์ได้ไหมขอตังค์ได้ไหม
พี่พี่อยากได้เท่าไหร่ครับ
อุ้ย
สักห้าแสน
เอ้ยใครโดนจับอ่ะ
เออพี่ครับผมมีไม่ถึงอะดิ
มีเท่าไหร่อ่ะ
ที่ใครโดนจับ
ผมมีอยู่หมื่นเดียวครับพี่
โอ้โหหลักแสนได้ไหม
อุ้มใครอ่ะ
หลักแสนเหรอพี่
เออว่า
อ่าใจสปอร์ตกทบดิ
ซื้อเงินแดงไหมซื้อเงินแดงไหม
อะไร
พี่ครับคนนี้เขามีเงิน
ซื้อเงินแดงมาลีไหมซื้อเงินแดงมาลีไหม
ซื้อเงินแดงแต่ว่าตังค์ค่อยจ่ายทีหลังได้ไหมล่ะซื้อแต่ว่าเอาของมาก่อนแล้วก็เงินจ่ายทีหลังก็ได้ไหม
ทีหลังเมื่อไหร่อ่ะ
ก็ขอเวลามึงได้ไหมล่ะก็โดนตีก็เห็นอยู่
ทองเพชรอ่ะ
ไม่ได้จ้างคนมาตีบ้างก็ไม่รู้ใครจะไปรู้อ่ะ
เพชร
จ้างก็แย่แล้วเนี่ย แก๊งที่ตีอาเฉินเนี่ยมาลีตีอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
อ้าว
อ้าว
เอาเหรอ
ใช่เหรอแล้วมันไปตีกับมารีได้ไงอ่ะ
ก็มันปากดีอ่ะ
แล้วมันมาซัดพวกเฉินอย่างนี้เฉินทำไงได้บ้างอ่ะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเอ้ามึงต่อยใครเนี่ย
เฮ้ยเหลืออาวุธให้พวก
มึงทำอะไรเนี่ย
ด้วยนะ
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
พี่ชายขอโทษครับ
แป๊บนึงมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
พี่เฉินดู
เออพี่มะลิเหลืออาวุธให้พวกผมเล่นกับมันด้วยนะ
จะจ่ายตังค์หรือจะกลับโรงพยาบาล
ฮะ
โทนี่พี่ไม่เห็นเลขว่ะ
พี่จ่ายตังค์ครับ
เอามา
มานี่ไหมครับคนมันเยอะไปนิดนึง
ว่าไงกัน
ผมมีเท่านี้แล้วพี่ทั้งตัว
เอามาหมื่นหนึ่งไปกดเอากดกดมาธนาคารอะ
อย่าบอกนะสัตว์
มีไม่ถึงนี่พี่
โกหกเร็วๆปลอมมาก
แล้วผมมีไม่ถึงอ่ะ
นายไม่ได้ถามว่าซื้อรถหรือเปล่า
มันไม่ถึงอ่ะพี่ชาย
มึงต่อยคนไปเรื่อยเปื่อยแล้วบอกว่าเฮ้ยผมไม่ตั้งใจอย่างนี้ได้ด้วยเหรอนี่ถ้าแทงมึงแล้วบอกไม่ตั้งใจได้ไหม
ทำพี่หมีผมมันท
อ่ะงั้นทีนี้กูบอกมือกูทำเองได้ไหมกูตัวกูไม่ได้ทำ
ไม่ได้พี่
ไปกดตังค์มาไม่ได้กดตังค์มา
โอเคพี่
โอนมันโอนได้พี่
โอนมาเร็วๆจะดีแล้วมึง
ฮัลโหลมันโอนได้มึงวิ่งมานี่เลยมันโอนได้
อะไรไปกดแล้ว
ไปแลกที่ไหนวะ
แต่ว่าทำตัวน่ารักกับพี่
เออแล้วบอกทำตัวน่ารักไอ้เหี้ย
ก็ทำตัวน่ารักแต่มันเดินมาต่อยก่อนมันก็เห็นอยู่ทำเหี้ยที่ไหนอะถูกปะล่ะก็กูทำตัวน่ารักมาถึงแม่งก็แทงกูอย่างกับกบว่าแต่เด็กแจกไพ่แม่งอยู่ไหนไว้สัตว์
ไม่อยู่ในนี้แหละในดงนี้แหละ
เอามาควักรอเลยเผื่อแม่งวิ่งเกียร์ควักรอไว้เลยเผื่อมันหนี
เอ่ออันนี้พี่พี่มาพี่มากี่คนนะพี่
ผมมากันครอบครัวสามคนครับ
ไอ้เกียร์ตีมัน
สามคน
แป๊บนึง
ไอ้เกียร์อย่าเพิ่ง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 เอามันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วเออมันให้แล้วมันให้แล้วเกียร์มันให้แล้วมันให้แล้วถึงจะไม่ครบแต่มันก็ให้แล้วไม่เป็นไรโอเคไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มแล้วอย่าไปทำอย่างเงี้ยกับใครเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย
มีผมทำผมไม่ได้ทำไงเมื่อกี้
อ่าโอเคไอ้เกียร์ตีมันทิ้งดิอันนี้น้องกูทำนะกูไม่ได้ทำ
ลอยแล้วตีเข้าหัวด้วย
อืมแล้วเล่นเข้าหัวด้วย หัวสะบัดเลยตีท่าธรรมดาก็พอเสือกตีลังกาตีแม่งอีกชกมันขึ้นมาชกมันขึ้นมามึงก็เนาะกูจะไม่ต้องไปโอ้
แล้วไม่พูดล่ะ
มึงก็ให้ตีทีเดียวไม่ใช่ตีโดนหัวมันโอ้เสือกไปเก่งอีก
ฮะ
เออชอบพี่เกียวอ่ะ
เออเสือกไปเก่งอีก
อ๋อนานอยู่ครับ
อยากให้ทำอีกเข้าใจไหมเนี่ย
ประมาณกี่กี่
ครับพี่เมื่อกี้ผมไปแล้วผมไม่รู้ว่าอยู่ๆผมก็วูบ
อ่าหน้ามืดแล้วมั้งลมแดดอะ
ยี่สิบกว่าสามสิบประมาณนี้
ปล้นไม่ได้ครับที่นี่ไม่มีปล้นคนดูที่นี่ไม่มีปล้นครับ
ครับ
ไม่เละ
ฮะ
ไอเด็กแจกไพ่อยู่ไหน
ไม่มาครับ
แม่ถึงไม่มา
เขาไปเลือกตั้ง
ครับ
รู้ทุกเรื่องกับชีวิตมันนะฮะ
นี่เหรอพี่ที่นี่มีเรื่องกับเราเหรอเนี่ยพวกนี้ปะ
ว่าใครลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พวกนี้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่มาตีเราเมื่อวานไม่ใช่พวกนี้ มันคือพวกไหนไม่รู้อะมันมาตีเรา
ผมเอง ไหนอะ
เขารวมกันเขารวมกัน
เขารวมกันคืออะไรเขารวมกัน
ไอสัตว์ตอนหายหายคนเดียวไอ้เหี้ย
อะไรคือเขารวมกันล่ะ
มานะ
เหรียญหมดเหรียญหมดแล้วเหรียญไม่มี
เขารวมกันสองแก๊ง
สองแก๊งกี่คนวะเหี้ย
เยอะ
ไม่ใช่เขาเขาไม่ได้เอามาเต็มแก๊งทั้งสองแก๊งอะ
นี่มันถึงขนาดต้องเอาแก๊งมาอย่างละครึ่งมาลุมประชาชนเนี่ยนะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างละกี่คนแต่แต่มาริรู้แน่ๆว่ามันเป็นแก๊งที่มาริตีอยู่อะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาไปรวมกับไอ้น้ำเงินหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่แก๊งแก๊งเสื้อขาวจะไปตีอาเฉินไงแต่ถ้าแก๊งน้ำเงินอะมีเพราะว่าเขามีเรื่องกับตีฟ แต่เมื่อวานอะคนที่มาริจำเสียงได้อะมันเป็นคนของแก๊งขาว แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เอ้ย เอาตกใจหมดเลยเฮียคิดว่าใครวะน่ะ
อีนั่นโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว แม่งมาฟื้นเมื่อกี้เอง
ให้มันกลับโรงพยาบาลเถอะพี่ให้มันกลับโรงพยาบาลเถอะ
ไม่แล้วเดี๋ยวก่อน แล้วไอ้สองแก๊งที่ว่ามันคือแก๊งไหนกับแก๊งไหน
เจเนเรตกับ แก๊งขาวมันชื่ออะไรนะคุณเฟีย คุณเฟียฮัลโหล อ่ะใครก็ได้ครับใครรู้บ้าง
พี่เฉินไอ้เหี้ยนั่นมันโดนโทนี่แทงแล้วมันปัก
ดีใช่ไหม
ใช่แก๊งลงทีอ่ะชื่ออะไร
ชื่อชื่อลิชื่อลิถังเนี่ย
ลิท
ลิตัง
ลิตังคนจีนเหรอวะ
แอล ไอ ที อ่ะ
พี่ก็ถนัดเด็กคุยกับคนจีนเหรอ
ไอ้พวกจีนปลอมเนี่ยโคตรชอบเลย
จำชื่อได้เพราะว่า
ไอ้พวกลูกครึ่งจีนข้าวผัดเมกันพี่แม่งโคตรชอบเลยเกียร์จะบอกให้ มาเลย
ไอเบลพี่เบล
กดเงินมาด้วยไอเด็กแจกผ้ามันติดเงินอยู่จะปรับตังค์มัน ข้อหามันหนี เฮียละ
เขาหนีอะไรเขาไม่ได้หนีไม่ใช่หรอเขาไปเลือก
ก็นั่นแหละมันติดตังค์ไว้ จะปรับ เออ เออ
โหมีคิดด้วยไม่ใช่ละ
ไม่มันมีดอก ก็ไม่อยากจะคิดดอกมันแพงหรอก
อันนี้เงินแก๊งมันรีให้ไม่ได้
ไม่ได้ถามเรื่องเงินแก๊งบอกว่าให้มันมันติดตังค์ก็บอกเฉยๆมันติดตังค์มันไม่จ่ายต้องโดน
เท่าไหร่อะเท่าไหร่สรุป
เฮ้ยถ้าโลภจะ
พี่เฉิน
ไม่ก็มันติดมันติดสามแสนแต่ดอกอ่ะมันประมาณแสนหนึ่งมั้ง
พี่เฉินจะบอกว่า อีโวอยู่ข้างล่างนะผมขับมา
คันไหนคันไหนคันไหน
คันสีเทาข้างๆสีน้ำเงินอ่ะ
อ่ะ มันติดสามแสนมันติดสามแสนดอกแสนหนึ่งมั้งแต่ว่า ไม่เอาดอกก็ได้ก็คุยกันได้
เสียงใจดีซะด้วย
ไอแวนไปส่งพี่แรกไอ้นี่หน่อยดิ
ก็ไม่ได้อยากไปทำอะไรมันเดี๋ยวมันนี้ก็จะมาร้องไห้งอแงหาเฉินรังแกมันอีก หิวดิร้อนก็จัดเลย
ตอนนี้เอาเรื่องเอาเรื่องตีก่อนไหมเอาเรื่องแก๊งที่
ก็ก่อนจะเรื่องตีก็ต้องเคลียร์เรื่องเงินก่อนมันติดหนี้ให้ทำยังไง
ไม่ได้ติดหนี้อะเฉินคิดขึ้นมาเอง
เฮ้ยไม่พูดเงี้ย
เอ้าก็รู้ๆกันอยู่
โอเคงั้นก็แปลว่าเฉินก็ต้องทำร้ายมันอีกแล้วเหมือนเดิมสินะ
ไม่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 อย่าอย่า
อ่ะทำไมก็เอาเงินมา
พี่บอกทีมันติดค่ากันกัน
ไม่มีเงินอาเฉิน
แล้วค่าประตูเงินประตูทองมันก็ไม่จ่าย
เมื่อเช้ามารีไอ้นี่
งานที่วอดอะบอก
เมื่อเมื่อเช้ามารีซื้อกล่องเตรียมอาวุธแก๊งอาเฉินไป หมดไปสี่แสน
ไม่ได้ถามตรงนั้น ซื้อก็ส่วนซื้อ อันนี้นี่ก็ส่วนนี่
หมด
ค่าประตูเงินประตูทองมันก็ไม่จ่าย
ก็มันงานมันไม่สำเร็จปะ
เอามาสองแสนค่าประตูเงินประตูทองบอกมันไปแล้ว มันไม่จ่ายให้ดูก็ต้องจ่ายให้นี่เอามาสองแสน
ถ้าค่าถ้าต้องจ่ายค่าประตูเงินประตูทอง
สวัสดีครับพี่
แสดงว่างานสำเร็จ
เอ้ยโทนี่ไอ้หล่อฝาก
ก็ไม่เกี่ยวกับแขกมาร่วมงานกันใครจะรู้อ่ะ
พี่
ใครมันจะทำอย่างนี้ใครรู้อ่ะมันทำบ้างก็ไม่รู้
ฮะ
เอ้ยไม่ได้ทำจริงๆอาเฉินไม่เชื่อมารีหรอ
อยู่ที่เฉยหมดแล้วครับพี่
ไม่เชื่อ ตอนแรกมาให้โดนตีที่คิดว่ามันทำเลย
ไม่ใช่เนี่ยเห็นไหมมองมารีในแง่ร้ายตลอด
พี่ขอเฉยๆเลยพี่
เอาใครจะไปรู้อ่ะ
ถ้าจะมองกันอย่างนี้ไม่ต้องมาหากันก็ได้
พี่เฉินพี่ขอกล่องเตรียมวุฒิยี่สิบห้ากล่องครับพี่
เออเอาเป็นว่านะเอามาจ่ายให้มันด้วยสองแสน
ตอนนี้ไม่มีเดี๋ยวค่อยจ่าย
เอาเงินแดงก็ได้เงินแดงก็รับ
เออพี่ไม่ได้มีมีเงินแดงให้ยืมไหมครับตรงนี้
มีค่ะมีขายอย่างเดียวอ่ะ
เป็นเป็นเป็นยืมมาเดี๋ยวก่อนเอาเงินมาคืนได้ไหมเป็นเงินแดงเหมือนกัน
เออพูดอย่างนี้แซวอยากให้มาหาเว้ยไอ้เหี้ยกูกะแล้วไอ้เหี้ยมีใจกู
คือเมื่อไหร่อ่ะบิลลี่มันเป็นของแก๊งอะดิพี่ไม่ค่อยกล้า
เพลงโคตรย่อเลยหน้าสัตว์
เอาเหรอ
ฮัลโหลครับ
เป็นของแก๊งถ้าเป็นของ
อันนี้เลยสุลต่านครับพี่
รู้รู้รู้
อ๋อเดี๋ยวโทรกลับมาเดียว
ไอ้มัน
อ๋อได้ครับได้นะครับพี่
ประเด็นน่ะแล้วผมขายได้ทีสาม
เฮ้ย มาลิ
ก็เรา
ถามก่อน
ไม่ขึ้นแก๊ง
สุลต่านราคาเท่าไหร่อ่ะ
สุลต่านเหรอ
ใช่
ไม่รู้อ่ะปกติมารีเอาจากกาชา
ก็หมายถึงว่าถ้าขายอ่ะมันเท่าไหร่
อ๋อ
ไม้
ไม่รู้เลยอ่ะไม่เคยมีใครขายเลยอ่ะ
สามสิบเล็กสามสิบ
เออคุณครับมีใครรู้ไหมครับว่าสุลต่านราคามันเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่ทราบครับ
จบ
ไม่ค่อยมีใครขายอ่ะ